สวัสดีครับมาพบกับช่องปืนยิงปลาช่างเกตครับ วันนี้ถ่ายงานทรงมือสอดนะครับปืนยิงปลา ทรงมือสอดครับ ตัวนี้ยาวรวมๆประมาณ165เซนครับผม พันท้ายยาวประมาณ80เซนครับ เป็นงานไม้ขนุนแก่นขนุนครับผม เป็นไกเซฟนกครับรางมะเฟือง ฝังครึ่งรางนะครับเพื่อให้สวยงามครับ แล้วก็มีรอก PVC นะครับ เป็นสาย PE ยาว50เมตรครับ1ชุด พร้อมติดตั้งให้นะครับ ปีกตัวนี้จะเป็นปีกอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้ยาวอยู่ที่ประมาณ44เซน เป็นลอกเป็นปีกอลูมิเนียม ยาว44เซน แล้วก็ roller นะครับ roller เป็น roller ลูกปืน อย่างดีนะครับผม เป็นสแตนเลส แล้วก็พร้อมสายให้1เส้นนะครับผม ตัวนี้จะแถมลูกดอกให้2ลูกครับผม เฉพาะรางมะเฟืองตัวนี้ยาวประมาณ130เซนครับ ร่องจะเป็นร่องล็อกลูกในตัวนะครับ ร่องล็อกลูก ถ้าเป็นลูกใหญ่นะครับ5มิลก็จะต้องใส่ด้านหน้า เป็นไกเซฟนกครับ เราขึ้น safe เราไม่ต้องกลัว ลั่นกลัวดีดนะครับ ครับ เวลาเรากดไกลูกก็จะเด้งอย่างนี้ เป็นปกตินะครับ ขึ้น safe ไว้ ตอนใช้งานก็อย่าลืมเอา safe ลงนะครับ ทุกท่านที่โทรมาคุยกับช่าง ลืมเอา safe ลงเพราะว่าไกมี safe นี่แหละปลาหนีเลย ปลาก็อาจจะหนีไปก่อน ก็ลืมขนาดช่างบางครั้งก็ยังลืมเลยเวลายิง test ให้ลูกค้าดูนะครับ เป็นหัวพอกนะครับลูกดอก หัวพอกแหลม ตัวที่มัดยางก็จะเป็นมัดด้านหลังนะครับ อย่างนี้ครับที่ไม่ใช่มัดยางนะครับขออภัย มัดเชือกนะครับ มัดเชือกก็จะมัดตรงด้านหลัง จะทำที่มัดไว้ให้ ผูกเชือก ก็ต่อท้ายด้วยเป็นไม้ตัวนี้เป็นไม้ประดู่นะครับเนี่ยประดู่แดงต่อท้ายไว้ให้ ตรงนี้เป็นลายเล่นเป็นลายเส้น เป็นแก่นขนุนครับ อุดตูดด้วยไม้ขนุนไว้ให้ ยึดน็อตไว้ เพื่อให้สวยงามครับผม เดี๋ยวจัดส่งให้ลูกค้าวันนี้นะครับ ก็รอนานแล้ว ก็ไม่มีอะไรนะครับผมมาถ่ายให้ดูก่อนจัดส่งให้ลูกค้าส่งงานให้ลูกค้าครับผม ก็ทำสีให้พร้อมนะครับ กล้องอาจจะไม่ค่อยชัดหน่อยก็อาจจะเห็นไม่ค่อยเงาเท่าไหร่ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 3,700 นะครับผม ทรงมือสอดทรงสไนเปอร์ 3,700 เก็บเงินปลายทางได้นะครับ170 บาท โอนก่อนจัดส่ง ฟรีครับผม โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆนะครับ จะถ่ายให้ดูกันอีกนะครับ ตัวนี้ชักประมาณ80 เซนนะครับผมช่วงชัก ระยะหวังผลก็อยู่ได้ประมาณ20 เมตร 30 เมตรนี่นะครับ ระยะหวังผล โอเคครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับผม สวัสดีครับ